สวัสดีครับ Into the Black Box ในวันนี้ จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของเครื่องบินรบรุ่นใหม่ของกองทัพอากาศไทย ที่เพิ่งทำการสั่งซื้อเข้ามาประจำการ นั่นก็คือ Jas 39 Gripen EF เครื่องบินรบสมรรถนะสูงสัญชาติสวีเดนรุ่นใหม่ที่ถูกพัฒนาให้มีความอันตรายต่อศัตรูเพิ่มมากขึ้น ในวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการพัฒนาเครื่องบินรุ่นนี้ ไปจนถึงความสามารถในการรบสุดไฮเทคที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ จนมาได้กลายเป็นเครื่องบินรบที่น่ากลัวที่สุดในยุค 4.5 และนี่ก็คือเรื่องราวของ Jas 39 Gripen ผู้พิทักษ์น่านฟ้าเมืองไทย ย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษที่ 1970 สวีเดนกำลังมองหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ เพื่อทดแทนฝูงบินซาบ 35 ดาเคนและซาบ 37 วิกเกนที่เริ่มล้าสมัย แต่โจทย์ที่กองทัพอากาศสวีเดนตั้งไว้นั้นมีความท้าทายเป็นอย่างยิ่ง พวกเขาต้องการเครื่องบินรบที่มีราคาไม่แพง มีความเร็วระดับ 2 มัค และที่สำคัญที่สุดคือ ต้องมีความสามารถในการบินขึ้นลงในระยะทางที่สั้น เพื่อให้สอดคล้องกับแผนป้องกันประเทศที่เรียกว่า BAS 90 ซึ่งเป็นแนวคิดการกระจายฐานบินไปตามถนนหลวงหรือทางวิ่งสำรองที่สั้นและแคบที่มีความยาวเพียง 800 เมตร เพื่อรับมือกับการลุกลามในภาวะสงคราม ซึ่งถ้าหากสนามบินถูกทำลาย พวกเขายังคงสามารถใช้ถนนหลวงเป็นรันเวย์สำหรับเครื่องบินรบในการปฏิบัติภารกิจทางอากาศได้ แม้จะมีการพิจารณาเครื่องบินรบจากชาติต่างๆหลายรุ่น ทั้ง F-16 F-18 หรือมิราจ 2000 แต่ในท้ายที่สุด รัฐบาลสวีเดนก็ตัดสินใจที่จะเลือกพัฒนาเครื่องบินรบของตัวเองขึ้นมาใหม่ โดยตั้งเป้าให้เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่สามารถทำได้ทุกภารกิจในลำเดียว ตามแนวคิดยาสซึ่งเป็นภาษาสวีดิชที่ย่อมาจากยักษ์ที่แปลว่าขับไล่ Attack คือการโจมตีและ Spanning คือการลาดตระเวน นั่นจึงหมายความว่า เครื่องบินรบรุ่นใหม่นี้ จะต้องสามารถสลับบทบาทได้ทันที ทั้งการขับไล่ โจมตีและลาดตระเวนได้ภายในภารกิจเดียว หลังจากนั้นจึงได้มีโครงการมากมายถูกเสนอขึ้นมาพิจารณา แต่โครงการที่ฉายแววโดดเด่นที่สุดก็คือ โครงการโปรเจกต์ 2105 ของซาบนั่นเอง จนกระทั่งในปี 1980 กลุ่มอุตสาหกรรมยักษ์ใหญ่ของสวีเดน จึงได้รวมตัวกันก่อตั้งบริษัทร่วมทุนในนาม IG JAS ขึ้นมา ซึ่งประกอบไปด้วยบริษัทด้านอุตสาหกรรมชั้นนำของสวีเดน ทั้งซาบสแกนเนีย อิริกสัน วอลโว และหน่วยงานด้านอุตสาหกรรมของกองทัพสวีเดนเอง ภาพร่างของเครื่องบินรบในฝันเริ่มมีความชัดเจนขึ้น มันจะเป็นเครื่องบินขับไล่เครื่องยนต์เดียว น้ำหนักเบา ควบคุมการบินด้วยเทคโนโลยี Fly by Wire หรือการควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ควบคุมการบิน จนกระทั่งในวันที่ 30 มิถุนายน ปี 1982 รัฐสภาสวีเดนก็ได้อนุมัติโครงการครั้งประวัติศาสตร์นี้ และได้ลงนามในสัญญามูลค่ามหาศาลกับซาบเพื่อสร้างเครื่องบินต้นแบบจำนวน 5 ลำ และเครื่องบินรบล็อตแรกอีก 30 ลำ และในที่สุด วันที่ 26 เมษายน ปี 1987 เครื่องบินรบ Gripen ลำแรกก็ได้เผยโฉมอย่างยิ่งใหญ่ในวาระครบรอบ 50 ปีของบริษัทซาบ แต่เส้นทางสู่การเป็นเครื่องบินขับไล่ที่สมบูรณ์แบบนั้นเต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย เที่ยวบินแรกของเครื่องบินต้นแบบต้องล่าช้าไปถึง 18 เดือน เนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับระบบควบคุมการบินด้วยคอมพิวเตอร์หรือ Fly by Wire ที่มีความซับซ้อนสูง แต่ในที่สุดมันก็ได้ทำการบินครั้งแรกในวันที่ 9 ธันวาคม ปี 1988 แต่แล้วในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ปี 1989 ก็ได้เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเครื่องบินต้นแบบได้ประสบอุบัติเหตุตกขณะพยายามร่อนลงจอด นักบินทดสอบรอดชีวิตออกมาได้ โดยมีอาการเพียงแขนหักเท่านั้น สาเหตุของอุบัติเหตุในครั้งนี้ ถูกระบุว่าเป็นเพราะซอฟต์แวร์ควบคุมการบิน มีการตอบสนองต่อการบังคับของนักบินไวเกินไป จนทำให้เครื่องบินสูญเสียการควบคุม นั่นจึงทำให้ซาบต้องปรับปรุงซอฟต์แวร์ขนาดใหญ่ และกลับมาทดสอบการบินอีกครั้ง หลังจากการก้าวข้ามอุปสรรคทางเทคนิคมาได้ ก็ถึงเวลาที่ Gripen จะต้องพิสูจน์ตัวเองในตลาดโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันอันดุเดือด ในปี 1995 ซาบได้จับมือกับบริษัทยักษ์ใหญ่ด้านอากาศยานของอังกฤษ อย่าง British Aerospace เพื่อการปรับปรุง ผลิต และทำการตลาดของ Gripen ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ด้วยหัวใจสำคัญของการร่วมมือในครั้งนี้คือ การพัฒนาเครื่องบินรบ Gripen รุ่น AB ให้กลายเป็นรุ่น C และ D ที่มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจการรบร่วมกับมาตรฐานของนาโต้ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่ง Gripen ได้รับการออกแบบมาให้เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์น้ำหนักเบา ที่มีความโดดเด่นด้านความคล่องแคล่ว และระบบควบคุมการบินขั้นสูง ปีกถูกออกแบบมาให้มีปีกขนาดเล็กด้านหน้าหรือ canard และปีกหลักทรงสามเหลี่ยมเดลต้าที่ทำงานร่วมกันเพื่อเพิ่มแรงยกและลดแรงต้านอากาศ มีระบบควบคุมการบินดิจิตอลหรือ Fly by Wire เข้ามาควบคุมทำให้มันหักเลี้ยวได้อย่างฉับพลันและไร้ขีดจำกัด ไม่เพียงเท่านั้น Gripen ยังถูกสร้างขึ้นมา ให้สามารถบินขึ้นและลงบนทางวิ่งระยะสั้นได้อย่างยอดเยี่ยม โครงสร้างของเครื่องบินถูกเสริมความแข็งแกร่งให้ทนทานต่อแรงกระแทกจากการลงจอดบนทางวิ่งที่สั้นกว่าปกติ ระบบเบรกอากาศที่ติดตั้งอยู่ที่ลำตัวส่วนท้าย และปีก canard ที่สามารถกดลงเพื่อทำหน้าที่เป็นแอร์เบรกจะเป็นตัวช่วยให้เครื่องบินลดระยะทางการลงจอดให้สั้นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่ง Gripen ต้องการระยะทางลงจอดเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้น และในขณะทำการบินขึ้น Gripen สามารถทำมุมปะทะได้สูงถึง 70-80 องศา และใช้ระยะทางสำหรับการบินขึ้นเพียงแค่ 400 เมตรเท่านั้น ทำให้เครื่องบินสามารถทำการบินขึ้นและลงจอดได้บนถนนทั่วไป ยิ่งไปกว่านั้น ระยะเวลาในการเตรียมเครื่องบินสำหรับภารกิจต่อไป หรือ Turnaround Time ในภารกิจอากาศสู่อากาศ Gripen ต้องการเวลาเพียงแค่ 10 นาที โดยใช้ทีมงานแค่ช่างเทคนิค 1 คน และทหารเกณฑ์อีก 5 คน ในการเติมเชื้อเพลิง ติดตั้งอาวุธ และตรวจสอบสภาพเบื้องต้น เพื่อให้เครื่องบินพร้อมที่จะออกปฏิบัติภารกิจในครั้งต่อไป Jas-39 CD ถูกออกแบบมาให้มีความยาวประมาณ 15 เมตร และปีกกว้าง 8.4 เมตร น้ำหนักตัวเปล่าอยู่ที่ 6,800 กิโลกรัม และมีน้ำหนักบินขึ้นสูงสุดอยู่ที่ 14,000 กิโลกรัม มันสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 2 เท่าของความเร็วเสียง หรือ 2,100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถทนต่อแรง G ได้มากถึง 9 เท่าของแรงโน้มถ่วงของโลก และมีเพดานบินสูงสุดอยู่ที่ 50,000 ฟุต หัวใจของมันคือเครื่องยนต์ Volvo RM12 ที่พัฒนาต่อยอดมาจากเครื่องยนต์ F404 ของ General Electric โดยเน้นไปที่น้ำหนักเบา และลดจำนวนชิ้นส่วนให้เหลือน้อยที่สุด เพื่อให้ง่ายต่อการซ่อมบำรุง ขณะที่อาวุธประจำกาย Gripen มีปืนใหญ่อากาศขนาด 27 มิลลิเมตร พร้อมกระสุน 120 นัด และมีจุดติดตั้งอาวุธทั้งหมด 8 จุด สามารถบรรทุกอาวุธได้รวม 5,300 กิโลกรัม ไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้อย่าง IRIS-T จรวดพิสัยไกลระยะนอกสายตาอย่าง AMRAAM และ Meteor จรวดโจมตีภาคพื้นดิน Maverick ไปจนถึงระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ GBU-12 และมีหมวกนักบินที่ติดจอแสดงผล ที่เมื่อนักบินมองไปทางไหนก็สามารถเล็งเป้าหมายได้ในทันที ตัวเครื่องบินยังถูกออกแบบมาให้มีอายุการใช้งานยาวนานถึง 50 ปี มีการบำรุงรักษาที่ไม่ซับซ้อน และชิ้นส่วนที่ถอดเปลี่ยนได้ง่าย และมีความยืดหยุ่นสูง เพื่อรองรับการอัปเกรดอาวุธและเซ็นเซอร์ใหม่ๆได้ในอนาคต นอกจากนี้สำหรับลูกค้าในต่างประเทศ Saab ยังมีนโยบายถ่ายทอดเทคโนโลยีและการเปิดเผย source code ที่ช่วยให้ประเทศผู้ใช้งาน สามารถพัฒนาและปรับปรุงเครื่องบินได้ด้วยตัวเอง สมองของ Gripen คือ ระบบ Avionics ที่เรียกว่า Sensor Fusion ซึ่งจะเป็นการรวบรวมข้อมูลจากทุกเซ็นเซอร์มาประมวลผลร่วมกันทำให้มันเป็นเครื่องบินที่สามารถตั้งโปรแกรมได้ และสามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถใหม่ๆได้ตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีระบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างฝูงบินกับภาคพื้นได้แบบเรียลไทม์ ดวงตาของมันคือเรดาร์ PS-05A ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 120 กิโลเมตร และสามารถติดตามได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน เพื่อนำทางขีปนาวุธเข้าโจมตีได้อย่างแม่นยำ ขณะที่จุดขายที่แข็งแกร่งที่สุดของ Gripen คือ ความคุ้มค่าที่พิสูจน์ได้จริง เวลาพูดถึงเครื่องบินรบ เราอาจจะมองแค่ราคาซื้อเป็นหลัก แต่ค่าใช้จ่ายที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ และจะส่งผลต่องบประมาณในระยะยาวก็คือ ค่าปฏิบัติการตลอดอายุการใช้งาน ตั้งแต่ค่าน้ำมัน การซ่อมบำรุง ไปจนถึงชั่วโมงฝึกบินของนักบิน ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของ Gripen ที่มีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินต่ำที่สุดในกลุ่มเครื่องบินรบยุคใหม่ ประเด็นนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง บ่อยครั้งที่เครื่องบินรบราคาแพง ต้องจอดนิ่งอยู่ที่พื้น เพียงเพราะงบประมาณสำหรับการฝึกบินหมดลง และนี่ก็คือจุดที่อันตรายที่สุด เพราะต่อให้มีเครื่องบินที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก แต่หากนักบินขาดชั่วโมงการฝึกบินที่เหมาะสม ก็ย่อมไร้ประสิทธิภาพ ในทางกลับกัน หากมีเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพที่ด้อยกว่า แต่นักบินมีความพร้อมรบสูงสุด ศักยภาพในการรบก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่ง Gripen มีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินอยู่ที่ 4,700 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 150,000 บาทต่อชั่วโมงบิน หากเทียบกับคู่แข่งอย่าง F-16 Block 50 นั้น F-16 มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากกว่าถึง 49% ที่ 7,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 225,000 บาทต่อชั่วโมงบิน ขณะที่เครื่องบินรบรุ่นอื่นๆ อย่าง F-35A มีค่าใช้จ่ายสูงถึง 837,000 บาท Eurofighter มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 700,000 บาท และ Rafale มีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 650,000 บาทต่อชั่วโมงบิน จะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายของ Gripen นั้นต่ำกว่าคู่แข่งรายสำคัญหลายเท่าตัว ตัวเลขเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่า ในงบประมาณที่เท่ากัน กองทัพอากาศที่ใช้ Gripen จะสามารถส่งนักบินขึ้นฝึกได้มากกว่า กองทัพที่ใช้เครื่องบินรบรุ่นอื่นเป็นอย่างมาก นั่นหมายความว่า นักบินจะมีความพร้อมรบสูงกว่า มีทักษะที่เฉียบคมกว่า และสามารถดึงขีดความสามารถของเครื่องบินออกมาใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากกว่า แต่คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆของชาติตะวันตก Gripen จะทำได้ดีแค่ไหน คำตอบนั้นปรากฏชัดในการฝึกซ้อมรบทางอากาศระดับโลกที่มีชื่อว่า Red Flag ใน阿拉สกา Gripen ของสวีเดนได้เข้าประลองฝีมือกับ F-16 Block 50 Eurofighter Typhoon และแม้กระทั่งเจ้าเวหาอย่าง F-15C สำหรับผลลัพธ์ที่ได้นั้นคือ Gripen สามารถทำคะแนนสังหารไปได้ถึง 10 ครั้ง ซึ่งรวมถึงเครื่อง Eurofighter 1 ลำ F-16 อีก 5 ลำ โดยไม่มีการสูญเสียเครื่องบินของตัวเองแม้แต่ลำเดียว ไม่เพียงเท่านั้น ในการซ้อมรบกับฝูงบิน F-16 ของนอร์เวย์ Gripen C ก็สามารถสังหาร F-16 ไปได้ถึง 5 ครั้ง ในทุกๆเที่ยวบินที่มีการเข้าปะทะกัน จากความสามารถในการซ้อมรบที่ดีเยี่ยม มันก็ยิ่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับกองทัพอากาศหลายชาติ ที่ต้องการนำเครื่องบินรบกริพเพนเข้าประจำการ เริ่มต้นกันที่ประเทศบ้านเกิด และผู้ใช้งานรายใหญ่ที่สุด นั่นก็คือประเทศสวีเดน ในฐานะผู้สร้าง กองทัพอากาศสวีเดน มีเครื่องบินกริพเพนเข้าประจำการมากที่สุด ทั้งรุ่น CD และรุ่นที่กำลังทยอยรับมอบอย่างรุ่น E ที่ล้ำสมัย เข้ามาเสริมทัพอย่างต่อเนื่อง รวมแล้วพวกเขามีเครื่องบินกริพเพนเข้าประจำการเกือบ 100 ลำ นอกจากนี้ สวีเดนยังทำหน้าที่เป็นพี่ใหญ่ คอยให้ประเทศอื่นเช่าเครื่องบินเพื่อไปเสริมความแข็งแกร่งอีกด้วย เช่นสาธารณรัฐเช็กและฮังการี ทั้งสองประเทศได้เช่าฝูงบินกริพเพน CD จำนวน 14 ลำจากสวีเดน เพื่อใช้เป็นกำลังหลักในการปกป้องน่านฟ้าของตนเอง โดยในส่วนของประเทศฮังการี ก็เพิ่งมีการสั่งซื้อเครื่องบินกริพเพน C เพิ่มเติมอีก 4 ลำ ซึ่งเป็นการตอกย้ำความเชื่อมั่นที่มีต่อเครื่องบินรบรุ่นนี้ ขณะที่ประเทศแอฟริกาใต้ก็เป็นลูกค้ารายแรกนอกทวีปยุโรป พวกเขามีฝูงบินกริพเพน CD จำนวน 26 ลำ เข้าประจำการณฝูงบินที่ 2 แม้แต่สหราชอาณาจักรมหาอำนาจด้านการบิน ก็ยังเลือกใช้กริพเพน โดยโรงเรียนการบินทดสอบที่ดีที่สุดของสหราชอาณาจักร หรือ ETPS ซึ่งเป็นสถาบันฝึกนักบินทดสอบที่ทรงเกียรติที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ก็ได้ใช้กริพเพนดีในการฝึกนักบินทดสอบระดับสูงมานานหลายปี ขณะที่ในฝั่งของทวีปอเมริกาใต้ กองทัพอากาศบราซิล มีกริพเพนเข้าประจำการแล้วจำนวน 10 ลำ และมีแผนที่จะจัดหาให้ครบฝูงบินรวม 36 ลำ และอาจจะมีการเจรจาเพื่อสั่งซื้อเพิ่มเติมอีกด้วย ที่น่าสนใจคือ บราซิลไม่ได้เป็นเพียงแค่ลูกค้า แต่เป็นหุ้นส่วนที่มีสายการผลิตกริพเพนในประเทศของตัวเองอีกด้วย โดยเครื่องบินกริพเพนอย่างน้อย 15 ลำ จะถูกประกอบขึ้นในประเทศบราซิล โดยบริษัท Embraer ยักษ์ใหญ่ด้านการบินของบราซิลเอง ขณะที่ประเทศโคลอมเบียก็เพิ่งมีการสั่งซื้อกริพเพน EF อีกจำนวนถึง 24 ลำ นอกจากนี้ในเดือนกรกฎาคมปี 2025 เปรูก็ได้กลายเป็นชาติล่าสุดที่มีการสั่งซื้อเครื่องบิน Jas-39 E/F อีกจำนวน 24 ลำ เพื่อทดแทนเครื่องบินรบเก่าของตนเอง ขณะที่ทางประเทศไทยเมื่อปี 2007 ก็ได้เริ่มโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่ เพื่อทดแทนเครื่องบิน F5 ที่รับใช้ชาติมาอย่างยาวนาน และสุดท้าย Gripen CD ก็กลายเป็นผู้ชนะ ด้วยมูลค่าการสั่งซื้อถึง 34,000 ล้านบาท โดยในการสั่งซื้อในครั้งนั้น ประกอบไปด้วยเครื่องบิน Gripen C ที่นั่งเดียวจำนวน 8 เครื่อง Gripen D 2 ที่นั่งอีก 4 เครื่อง เข้าประจำการณกองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี และล่าสุดในเดือนสิงหาคมปี 2024 กองทัพอากาศไทยก็ได้ประกาศเลือก Gripen EF ซึ่งเป็นรุ่นที่ล้ำสมัยที่สุดของเครื่องบินตระกูล Gripen ให้เป็นผู้ชนะในโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่ฝูงใหม่ เพื่อทดแทนฝูงบิน F-16 เดิม สำหรับเครื่องบิน Gripen EF รุ่นใหม่นี้ มันถูกพัฒนาให้มีขีดความสามารถที่เหนือกว่ารุ่น CD อย่างชัดเจน การพัฒนาเครื่องบิน Gripen EF เริ่มต้นขึ้นในปี 2007 มีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่จาก Volvo เป็น General Electric F414G ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับที่ใช้กับเครื่องบินรบ F-18 Super Hornet ของสหรัฐ ทำให้มันมีความสามารถที่เรียกว่า Super Cruise หรือการบินด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้สันดาปท้ายหรือ Afterburner ซึ่งทำให้มันเดินทางได้เร็วขึ้น ไกลขึ้น และประหยัดเชื้อเพลิงได้มากขึ้น นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มความจุถังน้ำมันภายในเพิ่มขึ้นอีก 40% และมีการเพิ่มน้ำหนักบินขึ้นสูงสุดจาก 14,000 กิโลกรัมเป็น 16,500 กิโลกรัม นั่นหมายความว่าเครื่องบินจะสามารถบรรทุกน้ำมันและอาวุธได้มากขึ้นมากกว่าเดิม และจากการออกแบบตำแหน่งที่เก็บล้อใหม่ทำให้เครื่องบินสามารถติดตั้งอาวุธใต้ท้องเครื่องบินได้เพิ่มอีก 2 ตำแหน่ง และทำให้รัศมีการรบของมันขยายออกไปไกลได้ถึง 1,500 กิโลเมตร แม้จะมีการติดตั้งอาวุธแบบเต็มพิกัด ขณะที่ระบบเรดาร์ก็เปลี่ยนไปใช้เรดาร์ของ AESA ที่ทันสมัยที่สุด มันสามารถมองเห็นได้ไกลกว่าเรดาร์ PS-05A ของรุ่น CD และยังสามารถติดตามเป้าหมายได้มากกว่าเดิม รวมถึงยังตรวจจับเป้าหมายขนาดเล็กได้ดีกว่า และถูกรบกวนสัญญาณได้ยากกว่ามาก นอกจากนี้ยังมีระบบ IRST ที่สามารถตรวจจับความร้อนของเป้าหมายได้แบบเงียบๆ โดยไม่ต้องเปิดเรดาร์เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับจากฝ่ายศัตรู อีกทั้งยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ Alexis ที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันตัวล่องหน คอยปกป้องพวกมันจากภัยคุกคามต่างๆ ซึ่งระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับการรบยุคใหม่ ในสงครามสมัยใหม่ศัตรูจะใช้เรดาร์เป็นดวงตาในการมองหาเครื่องบินของเรา และใช้คลื่นวิทยุในการนำวิถีขีปนาวุธเข้ามาโจมตี ระบบ Alexis ของ Gripen EF ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามที่มองไม่เห็นเหล่านี้ โดยการทำงานของมันจะแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนหลักๆ คือ 1. การมีหูทิพย์ ในขั้นแรกสุด Alexis จะทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับหูที่ไวที่สุดในโลก มันจะคอยดักฟังคลื่นเรดาร์และสัญญาณต่างๆรอบตัวเครื่องบินแบบ 360 องศา ซึ่งมันสามารถแยกได้ทันทีว่าสัญญาณที่ตรวจพบนั้นคือสัญญาณอะไร เป็นเรดาร์ของเครื่องบินข้าศึก เรดาร์จากภาคพื้นดิน หรือเป็นสัญญาณจากหัวนำวิถีของขีปนาวุธที่กำลังพุ่งเข้ามา หลังจากนั้นมันก็จะส่งสัญญาณให้เครื่องบินและตัวนักบินรู้ตัวล่วงหน้า ว่าภัยคุกคามคืออะไรและอยู่ที่ไหน จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการที่ 2 นั่นก็คือการหลอกล่อและสร้างภาพลวงตา เมื่อรู้ว่าเป็นภัยคุกคามแล้ว ในขั้นต่อไปไม่ใช่การทำลายแบบซึ่งหน้า ระบบ Alexis จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า DRFM มันจะบันทึกสัญญาณเรดาร์ของฝ่ายศัตรูเอาไว้ และปรุงแต่งสัญญาณนั้นขึ้นมาใหม่ ก่อนจะยิงกลับไปหาข้าศึก ผลก็คือเรดาร์ของศัตรูอาจจะเห็น Gripen อยู่ในตำแหน่งที่ผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง หรืออาจจะเห็นเป้าหมายปลอมโผล่ขึ้นมาบนจอเรดาร์เป็น10 10เป้า ทำให้ไม่รู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงนั้นคืออันไหน นั่นจึงทำให้ขีปนาวุธที่วิ่งเข้ามาเกิดความสับสน และพุ่งเข้าไปหาเป้าหมายที่ไม่มีอยู่จริง และขั้นตอนสุดท้าย คือการทำให้ดวงตาของศัตรูมืดบอดไปเลย อเล็กซิสจะปล่อยสัญญาณรบกวนกำลังสูง หรือที่เรียกว่า jamming ออกไปปะทะกับเรดาร์ของศัตรูโดยตรง ทำให้จอเรดาร์ของศัตรูกลายเป็นจอที่ว่างเปล่า หรือเต็มไปด้วยสัญญาณรบกวนจนมองไม่เห็นอะไรเลย ดังนั้นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของ Gripen EF สามารถทำให้ตัวเองหายไปจากจอเรดาร์ของศัตรู หรือสร้างความสับสนจนศัตรูไม่สามารถล็อกเป้าเพื่อโจมตีพวกมันได้นั่นเอง นี่คือความสามารถที่ถูกปรับปรุงและพัฒนาขึ้นมาของ Gripen EF ลำใหม่ของกองทัพอากาศไทย ไม่เพียงแต่ความสามารถที่เพิ่มขึ้น แต่การที่เครื่องบินมีค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินที่ต่ำกว่าคู่แข่ง มันก็ทำให้นักบินสามารถฝึกบินเพื่อสร้างความชำนาญในการรบได้มากขึ้น ประกอบกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่อัดแน่นอยู่บนเครื่องบินรบรุ่นนี้ มันก็ทำให้แน่ใจได้ว่า การสั่งซื้อเครื่องบินรบในครั้งนี้ จะสามารถช่วยปกป้องอธิปไตยให้กับประเทศไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ Gripen ฝูงบินใหม่นี้จะไม่ได้อยู่ที่ภาคใต้อีกต่อไป แต่พวกมันจะถูกนำไปประจำการที่กองบิน1จังหวัดนครราชสีมา ภายใต้ชื่อโครงการบุรพาสันติ เพื่อเสริมสร้างเขี้ยวเล็บในการปกป้องน่านฟ้าด้านตะวันออก และตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ นี่ไม่ใช่แค่การจัดหาเครื่องบินรบฝูงใหม่ แต่มันคือการวางรากฐานที่มั่นคงแห่งอนาคต Gripen ไม่ได้เป็นเพียงแค่เหล็กกล้าที่บินได้ แต่มันคือเครื่องบินรบยุค 4.5 ในระดับหัวแถว และจะกลายเป็นหลักประกันแห่งอธิปไตย ที่ดำรงไว้ซึ่งสันติภาพของน่านฟ้าเมืองไทยอย่างแท้จริง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Gripen EF เขี้ยวเล็บใหม่ของกองทัพอากาศไทย ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ